สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วอีสานไกลถิ่น มื้อนี้จะพาไป
อย่าอย่าคุย <laughs>
เบิ่งฟังเขา เว้าอิหยังกันเนาะ
ผมคิดว่าผมจะไม่ยุ่งตัวนี้ไงตัวเก่าที่ว่ามันยังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้วไงให้มันหมดไปไงคือว่าตัวนี้
ใช่
ต้องยังไงเราก็ได้ของมาแทนไงมาชดเชยไง
ใช่
มาชดเชยของตัวเก่าไงเพราะว่าเราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
คือคือคือไม่ยุ่งใช่ไหม
คือไม่ยุ่งถ้าเราเอาไปยุ่งมันจะมั่ว
ใช่
มันจะไปปนกันอย่างนี้ไง
อืม
เงินตัวนั้นดึงเออจะดึงออกไปก่อนเดี๋ยวเนี่ยนี่ไงแล้วมันจะไม่ไม่ครบเป้าสักทีไหมเราเราดึงออกดึงออกดึงออกอย่างนี้ไงถ้าดึงแล้วไม่เอามาคืนอ่ะ
อ่า อ่า
หมดดิ
ถ้าห้าปีแล้วผมถามนี่ยอดมันได้แต่ตังมันอยู่ไหนในบัญชีไม่มีคือคือว่าเราจะไม่ยุ่งไงคือว่าไม่เอาออกมาเลยอย่างนี้ไง
ใช่ ก็ดีอะ
ถ้าเราออกมาเนี่ยมันจะแบบเป็นแบบ มั่วไปเลยอย่างนี้ไง
เอามาปนกันไม่ได้
ใช่
เงินเงินที่ทำมันก็ต้องไปอีกต่างหาก
กลับไปก็หอบสมุดบัญชีปั๊บถอนปั๊บนี่ครับซื้อเลย
เนี่ย ที่ตั้งไว้
เออ ใช้ก็ใช้เราก็ใช้เงินเก่าเงินเราเก็บสะสมไงเงินที่เราส่งไปส่งไปบ้านของผมเนี่ยผมไม่ได้นั่นนะ
เพราะ มี เงินบาทอยู่แล้วเขาก็หลุดปั๊บ
ปั๊บ
หายแป๊บ
หาย เอาของเราอ่ะ
ก็เก็บ
<laughs>
เก็บไว้เราไม่ไปยุ่งแล้วเงินเก่าเราก็ใช้ไป แต่เงินตัวนี้เราเข้าอย่างเดียวเข้าอย่างเดียว ว่าเราทำงานห้าปีถึงกลับบ้านไปเลยเราส่งไปเดือนละสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นใช่ไหมมันก็อยู่ในนั้นเต็มเต็ม ยอดที่เราส่งไปเรารู้เลยว่าห้าปีเราทำงานได้เท่าไหร่อย่างนี้
อยู่แล้วถ้าเกิด
แล้วเดี๋ยวถ้าครบแขกอีกก็ได้ของแถมไปอีกนี
นี่แต่ว่าของแถมไม่บอกเมียนะเฮ้ยถ้าได้เงินทีมอ่ะ
่
ไปบอกทำไมล่ะบอกก็รู้ดิ แต่ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไม่รู้นะ แต่ไม่บอกไว้ก่อน
โอ้ ย ทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้โอ้โหเงินเราได้แค่นี้เหรออย่างนี้ท้อนะ
ท้อดิ
จากยอดเราเอาสี่หมื่นห้าหมื่นเราได้นะ ตั้งเยอะไหมห้าหกแสนใช่ไหมแต่ว่าเวลานั้นได้อยู่เหลืออยู่แค่แสนกว่าบาทโอ้โห เหนื่อยนะแบบเราเห็นแบบยอดโอ้โหท้อ
แต่ถ้าเกิดเห็นยอดเพิ่มไปเรื่อยๆดิเป็นไง
เออเราก็มีกำลังใจเลย
โอ้มีกำลังใจเลยโอ้ฮึดสู้
รู้สึกว่าเรากำลังเรานี่เพิ่มขึ้นเลยใช่ไหม
โอ้
โอ้
ทำงานก็
ยิ่ง ครบแท็กยังไม่อยากกลับอ่ะถ้าเราได้ได้ตังค์เออ
เออถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเห็นยอดเข้าไว้มันก็
เรา เราจะคิดถึงคำนี้โอ้โหตอนครบแท็กแล้วโอ้โหกลับไปไม่ไม่อยากกลับแล้วอยู่นี่มันได้อยู่บ้านไปเราก็ได้สามร้อยวันละสามร้อยเดือนหนึ่งยังไม่ถึงสองหมื่นใช่ไหมเราอยู่นี่เราได้สี่ห้าหมื่นส่งกลับบ้านโอ้โห
กันนะ
อยากอยู่ต่อเลย
อย่าง ก็อย่างที่ว่าเมียค่อยว่าอยู่อะ
ว่า
บอกอยู่บ้านนะมีมีเงินเข้าบัญชีป่ะล่ะ เนี่ยกำลังใจนะ บางอย่างอะมันมันมีส่วนนะ ของอะไรอะ
ลูกเมียก็ได้สบายด้วยเนาะ
อืม นั่นแหละ
ได้ใช้ดิ
เราต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งของ
ใช่
ชีวิตหาเงินเพื่อใช้ต่อชีวิตเล่น ใช่ป่ะไม่ใช่ว่าจะหาเงินใช้ตลอดชีวิตเงี้ยไม่ไหวอ่ะใช่ป่ะ
ทำไง เออไม่ได้
โอ้ผม
เวลาเรามีอายุแล้ว
ผมวางผมวางไว้นี่ได้ครบหมดทุกอย่างนี่
เราทำไม่ไหวแล้วไง
ได้ได้ครบนี่มีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆมีบ้านมีรถ เออเราไม่เป็นหนี้เป็นสินเราก็กลับไปอยู่บ้านเราก็สบายแล้ว ทำไร่ทำสวน หาตังค์วันละสองสามร้อยสบายสบายเพราะเราไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไง
ใช่
เราก็อยู่ได้แล้วเป็นหนี้เป็นสินเราต้องดิ้นรนหาตังค์ใช้หนี้โอ้ไม่มีเงินเก็บมีแต่ใช้หนี้ใช้หนี้อยู่ ถ้าเราไม่มีหนี้เราก็จะทำอะไรก็สบายอะ
ใช่
ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไป ฝืนดิ้นเหมือนคนอื่นเนาะ
นี่แหละเราสตาร์ทแรกๆอะ
เราแบบค่อยๆไปเนาะ
แต่อย่าไปเผลอข้ามปีแล้วกันนะ
ครับ พี่น้องเด้ออันนี้คือการประชุมเนาะครับ การประชุมในแคมป์ครับผม ที่ประชุมครับอันนี้
แลกเปลี่ยนความคิดครับ
แลกเปลี่ยนความคิดเข้าห้องประชุมครับ
เอฟ ซี ฟังอะไรอย่ามาไร้สาระด้วยครับ
<laughs>
ความตั้งใจนะความพยายาม
ตั้งเป้าไว้
เออเป้าของเรา
อยากได้สองล้านอย่าไปตั้งงั้นเรือจอดเรือจอดไปเลย
เลือด
เออ
เออ
ยอดมันถึงไหม
ถึง
อะไร
ยอดถึงสองล้านไหม
สุดยอดเลย
ยอดห้าปีอะ
ห้าปีเก็บเก็บเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่
ปูมันไกลดิ
ไม่ใช่เก็บว่าพูดถึงยอด
ไกลมันไกลมันไกล
ยอดยอดที่ได้
เออยอดที่ได้
ก็
หักนั่นไหมพี่หักค่ากับข้าวไหม
ได้สองล้านห้า
ไม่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 
ไกล
สองล้านห้าสองล้านห้า
เกี่ยว
ไกลไหมพี่แมนพี่
แกแกลองคิดดูแล้ว
เดือนก็ปีละห้าแสนไง
แมนไกลไกล
อ๋อที่ว่าแกเฉลี่ยเมื่อกี้อะ
ตามเออใช่แล้วปีละห้าแสนไง
เออถ้าเฉลี่ย ถ้าพูดจริงๆถ้า
อืม
เออปีละห้าแสนห้าปีก็สองล้านห้าแล้ว
เรา ถ้ารวมกับถ้ารวมกับที่ว่าค่าแรงที่เราได้ใช่ไหม
ใช่ใช่แบบปีนึงเนี่ยของเราเนี่ยไงที่ว่าหักลบไอ้หน้าหน้าหนาวแล้วอะ
ที่ เอาพี่ พี่ลองไล่ดู
ประมาณเนี้ยแต่
เออที่เฉลี่ยตรงนั้นอะ
เออแต่ถ้า
รวมค่าข้าวไปด้วย
ยอดหมดเลย
ยอด หนึ่งปีก็ตกประมาณห้าแสนไง
ห้าแสนห้ายี่สิบห้าสองล้านห้า
ห้าแสนเนี่ยห้าแสนเออแต่ละเดือนคือสี่หมื่นห้าแล้วก็ถ้าเราอยากส่งเยอะเราก็ต้องประหยัดของเราอ่ะใช่ป่ะอย่างที่ผมบอกว่าเราเป็นคนหาถ้า
ใช่
อืม
เราจะให้เขาประหยัดไม่ได้เราต้องเป็นคนหาเราก็ต้องประหยัดเองอ่ะถ้าเราอยากส่งเยอะเราต้องประหยัดเองไงให้ลดน้อยลงแล้วก็ส่งได้มากขึ้น
เอาง่ายๆ เอา เอาง่ายๆนะถ้าเฉลี่ยนะถ้าเราใช้เนี่ยเดือนละพันเนี่ยยังไงก็ได้ล้านห้าได้ขึ้นอยู่แล้วที่เหลือส่งกลับบ้านหมดนี่ยังไงก็ได้
อืม พันห้านะ
พันห้าถ้าเฉลี่ยต้องกดดูได้เท่าไหร่ มันขึ้นอยู่เงิน
พันห้าก็อยู่ได้
พันห้า
อืมถึงไหมล้านห้า
อืมนั่นแหละพันห้า
อะไร พันห้า
พันห้า
ได้พันห้า แต่มันต้องดูงานที่เราทำยอดเงิน
เออใช่มันจะขึ้นอยู่กับโอมันจะต้องตลอด
เงินอีกที่เรานั่น
แต่แล้วก็เฉลี่ยเอาเฉลี่ย
เดี๋ยวพี่ต้องต่อพี่ถ้าพี่พันห้าทุกเดือนพี่ต้องเฉลี่ยด้วยนะว่ามันได้หรือเปล่าไง
อืม
ถ้าว่ามันมีช่วงที่เราแบบทำโอได้ทำโอไม่ได้ทำโออย่างนี้ไงหยุดบ้างอย่างนี้ไง
ได้น้อยได้น้อยแล้วก็ส่งน้อย
เอาละครับ ปิดการประชุมครับผม สวัสดีครับ